อสังขตลักษณะ 3 อย่าง ภิกษุทั้งหลาย สังขตลักษณะ แห่งสังขตธรรม 3 อย่างเหล่านี้มีอยู่ 3 อย่างอย่างไรเล่า 3 อย่างคือ มีการเกิดปรากฏ อุปาโทปัญญายติ มีการเสื่อมปรากฏ วโยปัญญายติ เมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ทิตัสสะ อัญญตัตตัง ปัญญายติ ภิกษุทั้งหลาย สามอย่างเหล่านี้แล คือสังขตลักษณะ แห่งสังขตธรรม ภิกษุทั้งหลาย อสังขตลักษณะ ของอสังขตธรรมสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ สามอย่างอย่างไรเล่า สามอย่างคือ ไม่ปรากฏมีการเกิด ณอุปาโทปัญญายติ ไม่ปรากฏมีการเสื่อม ณวโยปัญญายติ เมื่อตั้งอยู่ก็ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ณทิตัสสะ อัญญทัตตัง ปัญญายติ ภิกษุทั้งหลาย สามอย่างเหล่านี้แล คืออสังขตลักษณะ ของอสังขตธรรม